ซอน แกซื้อนี่มาให้เราเหรอ แกจะมาง้อเราใช่ปะ อยากขอโทษก็พูดมาดิ อยากง้อก็พยายามหน่อยดิวะ ซอน เรารู้แล้วนะ เรื่องเอ็มพายอะ
แม่ดาวบอกแกเหรอ
ไม่บอกก็รู้ป่ะ บ้านอยู่ติดกันขนาดเนี้ย ตั้งแต่แกได้เดบิวต์อะแม่ดาวก็ไม่ได้ทำงานอีกเลยทำไมอะแกคิดว่าเราโง่มากเหรอถึงไม่รู้อะไรเลยอะ
แกรู้ก็ดีละ
ซอน แกควรขอโทษเราปะวะ ถ้าวันนั้นแกพูดอะ เรื่องทุกอย่างก็คงไม่เป็นแบบนี้อะ แกเห็นเราเป็นตัวอะไรวะ แกไม่ได้ชอบเราแล้วเหรอ
แกคิดไปเองได้ปะวะ เราไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะ โน โนเป็นไรปะเนี่ย
แกไม่ได้ชอบเราแล้วจริงๆหรอ แหวะจะอ้วก คิดว่าตัวเองเป็นนางเอกเกาหลีหรือไง นางเอกเรื่องเนี้ย ฉันจ้ะ ซอน เดี๋ยวซอนไปรอที่รถก่อนนะ เดี๋ยวแนสซี่ตามไป
ซอน ถ้าแกขึ้นรถคันนั้นไปอ่ะ แกกับเราไม่ต้องเจอกันอีก
อุ๊บ
โน
ที่ใต้แสงตะวัน วันหนึ่งคงส่องมาโดนที่ฉัน